สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง หลาย ๆ ท่านอาจจะคุ้นเคยกับภาพจำจากมหาภารตะนะคะ ตอนที่พระกฤษณะบอกอรชุนว่ารบเถิดอรชุน กลางสนามรบกุรุเคเศษเลย แต่วันนี้ค่ะเราจะลองมาเอิ่มเจาะลึกกันดู โดยใช้ข้อมูลที่เรามีนี่แหละค่ะ มองให้ไกลกว่าภาพจำเดิม ๆ นั้น มาสำรวจแง่มุมที่อาจจะซับซ้อนกว่าที่เราคิดกันนะคะ
ครับ เป็นจุดที่น่าสนใจมากเลยครับ เพราะว่าเอ่อเบื้องหลังคำพูดสั้นๆ แค่นั้นนะครับ มันมีเรื่องราว มีปรัชญา มีมิติทางจิตวิญญาณที่ โอ้โห ลึกซึ้งมากซ่อนอยู่ คือคำสอนทั้งหมดที่ตามมาในภควัตคีตาเนี่ย ไม่ใช่แค่บอกให้สู้ๆนะครับ แต่มันคือการพาไปสำรวจเลยว่าชีวิตคืออะไร หน้าที่คืออะไร แล้วความจริงสูงสุดคืออะไร
ใช่เลยค่ะ แล้วความลังเลของอรชุนในตอนแรกเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะ ข้อมูลที่เราได้มาก็เน้นย้ำว่ามันไม่ใช่แค่ความกลัวแบบกลัวตายธรรมดา แต่เป็นวิกฤตทางศีลธรรมจริงๆอะค่ะ ที่ต้องสู้กับญาติพี่น้อง ครูบาอาจารย์ที่เคารพ มันมันแสดงถึงความรู้สึกผิดชอบชั่วดีในใจเขามากๆเลยนะ
ถูกต้องเลยครับ ประเด็นนั้นสำคัญมากแล้วก็นั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของภควัตคีตาเลย พระกฤษณะเอ่อไม่ได้ทรงมองข้ามความเจ็บปวดของอรชุนนะครับ แต่ทรงชี้ให้มองในมุมที่สูงขึ้น พูดถึงเรื่องธรรมะหรือว่าหน้าที่ตามธรรมชาติของนักรบวันนักกษัตริย์นะครับ การที่อรชุนจะหนีไปจากตรงนั้น แม้จะดูเหมือนว่า เออเลี่ยงความรุนแรงได้ก็ดีนี่นะแต่ในมุมของธรรมะแล้วเนี่ย มันเหมือนกับการปฏิเสธตัวตน ปฏิเสธหน้าที่ของตัวเองไปเลย แล้วก็มีเรื่องสำคัญอีกอย่างคือกฎแห่งกรรมครับ คือไม่ว่าเราจะทำอะไร หรือแม้แต่ไม่ทำอะไรเนี่ย มันก็มีผลตามมาเสมอ การตัดสินใจของอรชุนตอนนั้น เลยมีความหมายมากๆครับ
อือหือ แล้วการที่บทสนทนาที่เอ่อลึกซึ้งขนาดนี้ที่เราเรียกว่าภควัตคีตาเนี่ยนะคะ มีตั้ง เจ็ดร้อย โสโลกน่ะ มันเกิดขึ้นกลางสนามรบเลยเหรอคะ ก่อนที่จะเริ่มสู้กันจริง ๆ เนี่ยนะ อันนี้น่าทึ่งเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ น่าทึ่งมาก มันมันแสดงให้เห็นพลังของปัญญา ของความจริง ว่ามันส่องสว่างได้แม้กระทั่งในสถานการณ์ที่มันตึงเครียดกดดันที่สุด ขัดแย้งที่สุด และภควัตกีตาก็ไม่ได้ให้ทางออกเดียวนะครับ แต่ให้แนวทางปฏิบัติไว้หลากหลายเลย เพื่อให้เหมาะกับคนแต่ละแบบ ทั้งเรื่องกรรมโยคะที่พูดถึงการทำหน้าที่ไป โดยไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ แล้วก็มีญาณโยคะ คือใช้ปัญญาใช้ความเข้าใจเข้าถึงความจริง แล้วก็ภักติโยคะ อันนี้เป็นทางของความรักความศรัทธา การอุทิศตนให้สิ่งสูงสุดไปเลยครับ
ค่ะ แล้วบทบาทของพระกฤษณะเองล่ะคะ ข้อมูลที่เรามีนี่ชัดเจนเลยว่า ท่านไม่ใช่แค่สารถีขับรถม้าธรรมดา แต่ทรงเป็นอวตารของพระวิษณุ พระเจ้าสูงสุด ตรงนี้มันเปลี่ยนความเข้าใจเรายังไงบ้างคะ
โอ้โห เปลี่ยนเยอะเลยครับ การที่ผู้สอนเป็นองค์อวตารเนี่ยทำให้คำสอนนั้นมันมันไม่ใช่แค่คำแนะนำดีๆ จากนักปราชญ์ที่เป็นมนุษย์ แต่มันคือเออเหมือนเป็นสัจธรรมโดยตรงจากเบื้องบนเลยครับ และจุดที่ทำให้อรชุนแบบหายสงสัยเลยจริง ๆ เนี่ย ก็คือตอนที่พระกฤษณะทรงสำแดงวิศวรูป
อ๋อ วิศวรูป
ครับ รูปกายแห่งจักรวาลอันยิ่งใหญ่ ให้อรชุนเห็นกับตาตัวเอง ภาพนั้นมันทั้งยิ่งใหญ่ทั้งน่าเกรงขามทำให้อรชุนเข้าใจเลยว่า โอ้ พระกฤษณะนี่คือใครกันแน่ แล้วก็ยอมรับคำสอนได้หมดใจ เข้าใจว่าสงครามครั้งนี้มันมันเป็นส่วนหนึ่งของแผนการที่ใหญ่กว่าตัวเขามากๆ
อืม เข้าใจแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นพอพระกฤษณะตรัสว่ารบเถิดอรชุน หลังจากการพูดคุยการสอนทั้งหมดนี้แล้วเนี่ย ความหมายมันเลยกว้างไปกว่าแค่การสู้รบในสนามรบจริง ๆ สินะคะ มันเหมือนการบอกให้อรชุน สู้กับเอ่อสงครามในใจตัวเองด้วย
ถูกต้องเลยครับ ใช่เลย นั่นคือหัวใจสำคัญเลยครับ ที่เชื่อมกับเรื่องกรรมโยคะที่ทรงสอนไปก่อนหน้า การรบในที่นี้เนี่ยมันเลยหมายถึงการต่อสู้กับกิเลสในใจ ความยึดมั่นถือมั่น ความกลัว ความไม่รู้ หรือว่าอัตตาตัวตนของเราเองนี่แหละครับ พระกฤษณะสอนให้อรชุนทำหน้าที่ของนักรบ คือรบให้เต็มที่เต็มความสามารถ แต่ทำด้วยใจที่ปล่อยวางจากผล คือไม่สนว่าจะแพ้ ชนะ ได้รับคำชม หรือโดนตำหนิ อันนี้ไม่ใช่การสนับสนุนความรุนแรงนะครับ แต่เป็นการสอนให้ทำสิ่งที่จำเป็นต้องทำด้วยจิตที่เข้าใจธรรมะ เสียสละ ซึ่งตรงนี้แหละครับ ที่จะนำไปสู่อิสรภาพทางใจจริง ๆ อรชุนก็เลยกลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของมนุษย์ทุกคนนั่นแหละครับ ที่ต้องเจอกับปัญหา วิกฤต ความขัดแย้งในใจ แล้วก็ต้องหาทางก้าวข้ามไปให้ได้
สรุปแล้วรบเถิดอรชุนนี่ไม่ใช่แค่คำสั่งสั้นๆเลยนะคะ แต่เป็นเหมือนบทสรุปของการเดินทางภายในที่ซับซ้อนมากๆ จากความขัดแย้งในใจเรื่องศีลธรรม ไปสู่การเข้าใจหน้าที่ของตัวเอง ค้นพบศรัทธาด้วยปัญญา แล้วก็ที่สำคัญสุดคือการยอมรับ แล้วก็สู้กับการต่อสู้ในใจเราเองนี่แหละ เพื่อจะเป็นอิสระจริง ๆ
ใช่เลยครับ แล้วบทเรียนจากเรื่องนี้ก็น่าสนใจนะครับ มันยังคงเอ่อท้าทายให้เรากลับมามองชีวิตตัวเองเหมือนกันว่า ในสนามรบชีวิตประจำวันของเราแต่ละคนเนี่ย มันมีธรรมะหรือหน้าที่อะไรที่เราต้องเผชิญหน้าอยู่บ้าง แล้วเราจะเอาหลักการเรื่องการสู้กับใจตัวเอง การทำหน้าที่โดยไม่คาดหวังผลเนี่ยมาปรับใช้เพื่อนำทางชีวิตเรา แล้วก็ค้นหาความสงบจริงๆท่ามกลางเรื่องวุ่นๆทุกวันเนี้ยได้ยังไงบ้าง ก็น่าคิดนะครับ